A crowning, end, EFM DJ Playlist by DJ Online. สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็สวัสดีคุณก่วงค่ะสวัสดีครับสวัสดีชาวเอฟเนะคะเอฟเอของเราก็ต้องบอกว่าเอฟเอ็มเก้าสิบสี่ทออารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวถูกไหมถูกต้องครับนะคะและในเมื่อเราบอกว่าเพลงดีทุกแนวเรามาทวนชื่อเพลงกันสักนิดกับคุณผู้ฟังไปสามโมงกับอีก35นาทีเพราะวันนี้เพลงเราค่อนข้างยาวแล้วก็ข่าวต้นชั่วโมงเรายาวพอสมควรนะก็เลยทําให้เรามาทักกันเปิดไม่ช่วงเวลาแบบนี้ค่ะเราเริ่มจากสองใจนะคะถ้าคุณจําได้มันคือซาวด์แทร็กของวันทอง ถูกไหมพี่กวงตอนนั้นนี่คือระเบิดระเบอร์ป่ะโอ้โหเรียกได้ว่าตีความว่าตกลงวันทองเนี่ยสองใจหรือจริงๆวันทองเองเขาก็มีปัญหาของเขาถูกไหมผู้ชายหรือเปล่าที่ทําให้เกิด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 เอะไรละเกิดเอชนี้ถูกไหมครับบางทีมันก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วอะที่สุดแล้วมันเกิดจากอะไรอย่าเอาแต่โทษเพราะแบบเธออะมันเหมือนมีแต่ผู้หญิงไม่ดีอ่ะแบบว่าออะผู้หญิงสองจะอะไร อะไรทำไมผู้ชายจะเรียกว่าผู้ชายสองใจไม่ได้ <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> หรือผู้ชายยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ท,ำทํำร้ายจิตใจคนอื่นอะ่ะ <c oughs> ดูรักมั่นจใช่ั้น <c oughs> อ่ะถูกไหม <c oughs> ผู้ชายยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มโนไปเองไม่จบไม่สิน้น <c oughs> แล้วก็แข็งขืนด้วยใช้กําลัง <c oughs> หรือการบังคับแล้วก็บอกว่าเนี่ยสัญลักษณ์ของการรักมั่น <c oughs> รักจริง เนี่ยบางทีมันก็มีความลําเอียงป่ะเอียงอคติไปอย่างนั้นมันก็ต้องระวังนะครับวันทองอตีใหม่ในยุคนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึง่งก็น่าสนใจดีนะแล้วว่าบางทีบริบทหลายอย่างมันเปลี่ยน การมองอะไรบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ต่อกันที่ใช่หรือเปล่านะคะเรื่องมหาศจรรย์เวลาของเราโต๊ะริมเกินต้านแล้วก็ปิดท้ายที่ไม่อยากเหงาแล้วแล้วคุณจะไม่เหงากับคุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันนะคะบ่ายสาถึงหกโมงกับอ้อมนะคะกับเ e f m แน่นอนและไม่เหงาหรอกเพราะว่าทั้งวันทั้งคืนอยู่กับเราได้ตลอดผ่านแอปพลิเคชัน a อทามฟังฟิล เมื่อวานนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะใช่ครับสำหรับชื่อเพลงคุณผู้ฟังก็ไดเ้เห็นชื่อเพลงในปัจจุบันที่ได้เปลี่ยนและเรียบร้อยบอกแล้วมีอะไรก็บอกกันบอกกันดีๆบอกได้ทุกเรื่องนะถูกต้องครับทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่จะพยายามเพราะไม่มีใครอยากจะไม่ดีปะ่ะพี่กวงใช่แล้วนะคะขอบคุณสําหรับคําทักทายที่บอกว่าภูมิแพ้หายไวๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางคนก็แนะนําการอารักษาในแบบของตัวเองมาให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เป็น คำแนะนําที่ดีด้วยนะไม่ได้บอกว่าเชื่อฉันเหอะของฉันนั้นดีเธอต้องไปแต่เป็นการบอกที่ว่าประสบการณ์ว่าตอนเป็นรักษาอย่างไรและตอนนี้ผลที่ได้เป็นอย่างไรไม่ได้แบบว่าไปทางนี้สิคะแล้วมันจะดีอะไรแบบเนี่นงหออกอปะแต่ละคนมันก็ดีไม่เท่ากันการตอบสนองก,ก็ไม่เท่ากันปะมันก็หลายแบบนะแต่ทั้งหมดขอบคุณในความปรารถนาดีนะคะมันก็มามา,มาไปไปแบบนี้นะ วันนี้มีเรื่องของความสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆความสูญเสียเกิดขึ้นทุกวันนะคะเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเสียชีวิตการจากพรากกันเนี่ยมันเกิดได้ตลอดใช่ไหมถูกครับแต่ว่ามันจะมีบทบาทกับใจเรากับความรู้สึกของเรากับคนที่เราผูกพันคนที่เรารู้จักคนที่เรารักมีคนสอนไว้อย่างนั้นนะแต่แน่นอนเราความผูกพันความรักความอะไรอาวรความอามันเป็นมี ต่อกันมันก็เลยจะเกิดกับกับ,ก,บกับสิ่งเหล่านี้กับคนคนนี้หรือกับสิ่งมีชีวิตที่เราผูกพันด้วยนะคะวันนี้ก็สาหรับใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์มาตั้งแต่อดีตใช่ไหมพี่ห่วงโตมากับคุณสมบัติเมธนีนะคะอาแอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาแอดด้วยแล้วก็เป็นผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเล่นหนังอะเยอะที่สุดของประเทศปะ ร้ยรยอยกว่าเรื่องติดกินเดสบุ๊กด้วยหกรกว่าเรื่องยังไม่มีใครเอาสถิตินี้ลงนะคะคก็ทําให้เห็นว่าอุตสาหกรรมหนังของเมืองไทยในยุคนึ่งเป็นแบบไหนเลยถ่ายกันแบบฟุบฟับฟุ้บฟฟุบฟับโอ้โหดูกันแบบไปย้อนหาหนังดูได้นะหนังเขาก็เซฟเอาไว้ในแบบหนึ่งใช่ไหมใช่ครับนะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ของของฝั่งของ วงการภาพยนตร์ของไทยนะคะส่วนเรื่องอื่นๆถามว่ามันมีเรื่องอะไรให้น่าสนใจไหมจริงๆช่วงนี้มันก็มีสัพเพเหระเยอะอยู่นะพี่กวงคุณผู้ฟังใช่ไหมมันมีทั้งเรลืองมังกีพอกต่อยังอยู่<ม>เรื่องของโควิดถามว่าไปหรือ,อยัง<ม>ยังนะ<ม>เดินสวนกันกรเราจะเห็นเลยหลายคนนะคะคุณผู้ฟังยังใส่สองชั้นเราจะอนุมานได้ว่าคนที่ใส่สองชั้นอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เคยเป็น อ่ะถูกป่ะอ่ะถูกมะหรือคนที่เคยเป็นแล้วแล้วอาจจะเป็นลองโควิดแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเป็นอะไรอีกก็จะใส่สองชั้นและอนุมานได้ว่าคนที่ถอดจํานวนหนึ่งอาจจะเคยเป็นแล้วก็เลยสบายใจขึ้นเหมือนเขาปลดล็อกป่ะเพราะฉะนั้นเ็าถอดได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีใครผิดนะ ตอนนี้มันไม่มีใครผิดหรือมีใครอะไรเลยนะคะก็แล้วแต่สะดวกที่จะดูแลตัวเองเพราะอย่างวันนี้เดินถนนเนี่ยก็จะสวนกันสารพัดแบบเลยมีตั้งแต่แบบถอดมีตั้งแต่ในกลุ่มมีคนถอดและไม่มีคนถอดสบายใจที่อะไรทำ <S <S แต่ขอแค่เวลาจะไอจะจามเก็บเอาไว้ส่วนตัวไม่ต้องเผื่อแผ่ของอย่างนี้ไม่ต้องเผื่อแผ่กันถูกไหมฮะ เก็บเอาไว้ในที่ของเราแต่คนที่ใส่แมสจะยังรู้สึกว่าปลอดแบบตัวเองอาจจะรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคือมันโอกาสที่จะรับเข้าก็ต่ํากว่าโอกาสที่จะส่งออกก็ต่ากว่าเพราะฉะนั้นเลือกได้นะคะเลือกอะไรก็เลือกเลือกที่ตัวเองรับผิดชอบตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลคนอื่นให้ด้วยเพราะว่า CDC เองเขาก็ประกาศนะคะให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยกักตัวแค่ใส่หน้ากากและระวังการแพร่เชื้อ1ิวัน ตรวจเชื้อในวันที่5แล้ว CDC ก็คือสารัฐใช่ไหมพี่กวงใช่ครับไม่ใช่ที่เที่ยวตรงบรเบ็บด่วนนะคะยกเลิกคำแนะนำโซเชียลดิสทนซิ่งแล้วนะและหรือหน้ากากสำหรับคนทั่วไปแล้วด้วยส่วนผู้ติดเชื้อแนะนำกักตัว5วันซึ่งที่ผ่านมายุโรปอ่ะ อังกฤษแล้วฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเขาก็ทําแบบนี้กัน<า>อยู่แล้วแต่เราอยู่บ้านเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นก็ยังรักษาตามกฎอยู่ออฟฟิศไหนที่ยังต้องตรวจก่อนถ้าออฟฟิศก็เคารพกฎนะคะเพราะว่าเขาอาจจะคํานวณแล้วว่าถ้าติดขึ้นมามันจะมีความเสียหาย<ช>อะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นไปตามกฎของออฟฟิศด้วยพูดถพูดถอย่าลืมโทร สนับสนุนโดยเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มซื้อขายรถมือสองต้องขาซ้ำมั่นใจง่ายเหมือนนับ1นึ่งสองซ้ำ go now จากหัวเส้นแหงซื้อขายและออมทองจบในแอปเดียวและชวนสะสม S S F และ R M F จาก B B L A M เอาจริงๆนะอาหารคอนโดเวลาหายไปอะ โมโหก็โมโหหิวก็หิวรวมเป็นโมโหโหิวแล้วของหายพี่ห่วงคุณผู้ฟังเมื่อวานมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะจุดที่วางอาหารและลงไปของเราไม่อยู่และไม่มีกล้องเนี่ยละวางไว้ตรงไหนอันเนี้ยน่าสนใจเมื่อคืนสามดีเจแนะนํายังไงคุณผู้ฟังไปลองดูนะคะมนุษย์คอนโดเผื่อคุณจะเอาไปช่วยแก้ปัญหาของคุณได้ถ้าวันหนึ่งต้องเจอนะคะขอบคุณสําหรับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่มําไม่เค็มโกนาวจากพั่วเส้นแหงซื้อขายและอมทองจบในแอปเดียว ซื้อขายรถมือสองต้องขาซ้ำมั่นใจง่ายมานับหนึ่งสอซ้ำชวนสะสม S S F และ ARM F จาก B B L A M ค่ะ